เดินออกกำลังกายเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้แม่น้ำว่ามันเป็นน้ำแข็งหรือยังนะ ตอนนั้นเอ้ยว่ามันเป็นน้ำหรือยัง ตอนนั้นมันเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะ หิมะตัวนี้ยังไม่หมดเลยเพื่อนๆ ป้าเดินออกกำลังกายเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดู ทะเลสาบว่ามัน เป็นน้ำหรือยัง ตรงนู้นนะเพื่อนๆ เดินไม่ไกลค่ะจาก ที่ทำงานป้าจากร้านเสริมสวย ป้าจะลอง ฝ่าหิมะ ไปตรงสะพาน ตรงโน้นนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเปียกไหม หิมะยังไม่ละลาย เข้าไปได้ไหมมันต้องใส่รองเท้าบูทมานะนี่ โอ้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  โอ้ไปไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึ่งนะ ตรงนู้นยังมีหิมะ <coughs> เกาะอยู่บน ทะเลสาบเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะลองเดินไปสะพานนั้นได้ไหม โอ้เดินลำบาก เท้าจะเย็นป่ะไม่รู้นะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ย เย็นเท้านะเพื่อนๆ โอ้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 ค่อยชั่วตรงนี้ โอ้เย็นเย็นเย็นเท้าแล้วเย็นเท้าแล้วน้ำแข็งเข้าไปข้างใน นี่ค่ะเมื่อก่อนเป็นเรือนะ เข้ามาจอดไว้ตรงนี้นะ100 ปีก่อนที่จะมีสะพานนี้ค่ะ นี่สะพานนี้สร้างมา100 ปีแล้ว โอ้มันยังไม่หมดหายไปเลย มันยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ด้านบน เดี๋ยวป้าจะลองเดินไปอีกนะ โอ้ยเพื่อนๆ ตรงนี้นะมันก็ชื้นชื้นไปหมดเลยค่ะ ที่นั่งนี่ชื้น ป้าปวดขาตรงนี้ค่ะ ตอนแรกปวดสะโพกนะ ปวดสะโพกแล้วก็มาปวดตรงนี้นะ ออกกำลังกายอยู่แต่ยังไม่หายดี ยังไม่หายสนิทดีค่ะเพื่อนๆ ป้าก็มาออกกำลังกายออกกำลังกายที่บ้านด้วย ความสวยงามธรรมชาติ อุ้ย โอ้น้ำแข็งมันลงไปเพื่อนๆ <laughs> น้ำแข็งมันร่วงหล่นลงไป <laughs> ตรงนี้เห็นไหมบอมบอม ตรงนี้ก็เป็นที่จอดเรือ พอหน้าหนาวเขาก็เอาเข้าไป ไว้ในบ้าน เดี๋ยวหน้าร้อนเดือนหน้าก็ออกมาแล้วค่ะ ปลายเดือนหน้านะ กลับบ้านแล้วเพื่อนๆ ถ้า <coughs> มีแดดป้าจะออกมาเดินทุกตอนเย็นค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะ 6:15ค่ะ 6 โมงเย็น 15 นาทีแดดจ้ายังเห็นพระจันทร์อยู่เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งแดดก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> อยู่สวีเดนเพื่อนๆจะเห็นอากาศ แต่ละวันนี่ แตกต่างกันไป